อันเริ่มเฮ็ดเหลือ
นี่พาพี่น้องเขาป่าคือเก่าครับ
สวัสดีจ้า
อยู่บ้านฝนตกครับ ฝนตกก็ยังแต่มาอยู่ แต่มันมักแต่มันมักป่า ฮอดป่าครับ ตอนนี้แปดโมงแล้วครับ
กล้วยกล้วยมือนั่นนะ
ฝนตกว่าแต่สิบ่ได้มา พาพี่น้องมากินข้าวปลา
กินมือละหน่วยหมดยางทานสามหลอกกับสามหน่วย บ่ได้แดกเขากำ จะเป็นดำใดดำดี มาให้ปันได้เขา โอ้ยกินน้ำอยู่
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ เข้ามารับชมช่องตาเพ็งสายเลาะ ทั้งในและต่างประเทศครับ วันนี้ตาเพ็งพาเขาโคเขาปลาคือเก่าแล้วพี่น้อง ยังอยู่ป่าเห็ดขมมือเก่าพี่น้อง วันนี้แต่เช้า ฝนตกครับว่าแต่สิบ่ได้มา ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตาม ช่องตาเพ็งสายเลาะมาตลอดครับ ไปครับไปลุ้นไปชม ไปเลาะกับตาเพ็ง สิมานเบาครับมื้อนี้ครับ ก่อนจะไปรับชมครับ ฝากกด ติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์ อย่าลืมมาได้กดกระดิ่งครับ ไปครับ เราปลากับตาเพ็งลุ้นกับตาเพ็ง มื้อนี้สิมานบ่ อุ้ยพี่น้อง ตาเพ็งหลอดมา สิเขาไปปลาเห็ด มาพอปลาคอนพี่น้อง ปลาคอปลากระเดิด ปลาเข็งตัวนั้นยังอยู่ มึงเพิ่นลงบ่ได้ครับพี่น้อง ปลาคอ น้ำมันขอดแต่เมื่อวานนี่พี่น้องแต่ตัวนี้น้ำที่แนมเห็นนี่ฝนตกฝนตกมื้อเช้านี่ครับนี่ อุ้ยจะเสียดายเนาะพี่น้อง แต่ปลาเข็งยังอยู่ ปลาเข็งบ่ทันตายหลายตัวอยู่ครับ ปลาคอตายหมดแล้ว อืม เพราะ อยู่ข้างอยู่ข้างกันน่ะยางขามาวังหนึ่งเขาเขาลงบ่ได้ครับ ปลาคอตัวนี้ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง เสียดายเสียดาย
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ตาเพ่งกับ ยายอาจกับลอโคกลอปลาคือเก่าละจ้ะ ยายอาจพ่อละพี่น้อง
มันนี้ญาติมานำ ตาเพ่งสายเดียวสองมือ
มื้อนี้ยายอาจบ่ได้เก็บบักพริกฝนตกพี่น้อง เก็บบ่ทันแล้วอยู่จ้ะ
พอละสามดอกงามๆพี่น้อง
ทำงาม โอ้
วันนี้พา
ว้าว
พี่น้องมาเต็มรถเลยแหละครับ
พ่อสามดอก
ไปครับไปรุ่นไปชมไปเลาะกับตาเพ่ง หาเห็ดซอยตาเพ่ง มาประมาณมื้อนี่ ไปรุ่นกันครับ
คลิปสิตา
อืม
พ่ออย่าไปทางตาเด้อตาไฟขีดอย่าไปหยาดตาเด้อพ่อ เออนั่นแน่อย่ามึงกูหูอย่ามึงก็ให้น้ำแน่ไปหยาดตา
อูแรงแข่งมันพี่น้อง
อย่าไปหยาดเด้อ โอ้ตาเพ่งนะ ถ้ามันพอมันก็พอมองมันใหญ่มันบ่พอก็บ่พอเลยได้ใหญ่อะ ให้ยายจะได้ป้า
หมูนี่ สิบกว่าดอกอยู่ครับ
แม่ หมานบ่ตะเพ่งไปเอาป้าหมองใดเนาะ
ป้ายาง รัดมาคาง
นั่นน่ะเห็นแล้วแม่นบ่
นี่นี่เห็นแล้วนี่ หลอดมาคาง หน้าหน้ามันมีน้ำนั่นละ ป้ากระเดิดแห้งแต่หลาย สิบกว่าดอกพุ่นละพี่น้องมองนี่ ฝนตกถือพี่น้อง ครับดอกหนึ่ง สองดอกพุ่นละ อีกสี่ดอกครับ ดอกนี้งามๆพี่น้อง อีกจุ่มหนึ่งงามๆครับพี่น้อง ดอกหนึ่งงามๆพี่น้อง สีสวยๆเลย
งามจ้ะ
จุ่มหนึ่งน้อยๆพี่น้อง สองดอกนึงพี่น้อง อย่าเราเกี่ยวเปิดหาลมปองงองอยู่ สองดอกงามๆสามพี่ดอกน้อยเพิ่น ดอกน้อยแต่ขา ดอกน้อยแต่ขายาวพี่น้อง เพิ่นดอกอยู่ใต้โพงยาม เพิ่นก็เลยยืดขาเลยยาว เสนอดอกมันต้น อย่าดอกเกี่ยวสางเห็นแต่ขาพี่น้อง ขายาวๆเลยครับ ดอกต้นนี้พอท่านเห็นอยู่อย่าอาจสางหอดใส่วุ่น ดอกนี้ก็งามอยู่พี่น้อง จุ่มนี้งามๆพี่น้อง ดอกนี้สีงามครับพี่น้อง ฝนตกถือเพิ่มสีสันขึ้นมาเลยครับ ดอกม่วงๆสวยๆ ดอกหนึ่งงามๆครับพี่น้อง เห็ดขม ออกอยู่ในป่า สองดอกงามๆครับ
งามพี่น้อง
ตรงนี้สี่ดอกครับ ห้าดอก พุ่นดอกหนึ่ง
งามพี่น้อง ยายอาจลืมมีดพี่น้อง ใส่กระตาเลยแหละ
ดอกหน่อย
ใช้ดอกหนึ่ง
นี่ นี่
ปาดถีด ดอกน้อยหน่อยพี่น้อง
ครับดอกหนึ่ง
ขาดปัด
ดอกหนึ่งงามๆครับ
งามพี่น้อง
กับจุ่มหนึ่งน้อยๆสอง สองสามดอกผลแล้วครับ นี่ครับ นี่ดอกนี้งามครับพี่น้อง นี่ครับดอกหนึ่ง อู้ทั้งฝุ่น สี่ดอกยาด หาหกดอกทั้งในเด้อ <laughs> ตัว
มันละพี่น้อง
ตัวนี้เก็บบักหอย ตัวนี้จังแมนพี่น้องตัวนี้จังแมน
คือบ่หวยนะ
เก็บบักหอยว่าแต่ <laughs> แต่ดอกเห็ดสีน้ำตาล
อีกดอกหนึ่งพี่น้อง อาเก็บ
ตัวนี้งามพี่น้อง เก็บยาดเก็บ มีทั้งผีสองดอกครับ สองดอก สองดอกสวยๆพี่น้อง
จุ่มหนึ่งพี่น้อง
นี่ก็งามๆพี่น้อง ตัวนี้อีกสองดอกครับ สองสามคนแล้วคุณดอกจุ่มหนึ่งบ่ใหญ่
เฮ็ดอีหยัง
เห็ดนั่นคือกันแหละครับผมคือกันแหละ เปลี่ยนสี
เฮ็ดขาวบ่
บ่เห็ดขม ยังไปกับหู แม่นอยู่ แม่น นี่ จุ่มหน่อยนึงจุ่มนั้นจุ่มนั้นก็ได้นะ จุ่มนั้นก็ได้นั่นเห็นบ่ แต่มันจุ่มนี้มันหน่อยเดี๋ยวเก็บเองนี่จุ่มนี้อาจบ่เห็น เก็บเอง
หน่อยพี่น้อง
เก็บเองจุ่มนี้ ครับจุ่มหนึ่งงามๆครับ จุ่มงามๆเลยพี่น้อง ดอกหนึ่งงามๆพี่น้อง ดอกหนึ่งหรือสองสองดอกครับ สองดอกคู่กัน กำลังออกพี่น้อง เบิ่งจุ่มงามๆเลย ครับจุ่มหนึ่ง ในไหนเดมือถึงบ่ งามอยู่ครับ จุ่มหนึ่ง น้อยๆเดี๋ยวว่าเพิ่งกำลังออกด้วยนี่ สามจุ่มครับ ครับดอกหนึ่ง ดอกน้อยๆขายาวๆ กำลังออกพี่น้อง ลงเบียร์หน่อยมัน จุ่มหนึ่งครับจุ่มนี้มันใหญ่จุ่มนั้นมันน้อย เบาครับ ยัง เหยียบงาใหม่มันดีดพี่น้อง หัวรุดก็เลยเอาเนี่ย เป็นเบี้ยอยู่ครับ สองสามมือเพิ่นเดิน ดอกหนึ่งงามๆพี่น้อง ปล่อยแล้วพี่น้อง เกือบสิบดอกแล้วแต่เพิ่นบ่ใหญ่
เฮ็ดพึ่งถือขนพี่น้อง
เก็บจ้าเก็บ งามอยู่ครับ
งามเลยพี่น้องกำลังออก
นี่ครับดอกหนึ่ง ไต่เหอะไฟพี่น้อง ดอกงามขาใหญ่อยู่ครับ ตุ่มหนึ่งงามๆพี่น้อง สีม่วงม่วงสวยสวย เพิ่นกำลังออกพี่น้องสามตุ่มหน่อยๆเองนี่ สามจูม อุ้ยตัวนี้อยู่ไหน ดอกหนึงงามๆพี่น้อง ครับเห็ดมันกำลังออก บ่ได้ดอกง่ายได้แต่รุ่นนี้พี่น้อง เห็ดกำลังออก ดอกนึงงามๆครับ ตัวนี้สองดอกครับ
พักกูมาที่เรา โอ้มาบงคนใดเต็มเหกตานี่มาเพื่ออะไร
ดอกนึงงามๆครับพี่น้อง
ดอกนึงจ้ะ
จึงไม่ไปเห็นผลเขาได้จึง
สีเพิ่นงามครับพี่น้อง สีม่วงอ่องตอง อุ้ย แต่เพียงว่าสีเคลียร์ใบใหม่ออกจาก ดอกมันหัวรุดจ่อยพี่น้อง นี่ก็สีงามๆ สีม่วงๆสวยๆขาใหญ่อยู่พี่น้อง ครับจุ่มหนึ่งครับ จุ่มหน่อยหนึ่ง ครับดอกหนึ่งครับ สะออนสีบ่พี่น้องอุ้ยดอกนี้ สีสวยเลยครับ สีงามแห้งดอกนี้ครับ ตรงนี้สามดอกพี่น้อง ออกในพงหญ้า ตรงนี้สามสี่ดอกพี่น้อง งามๆเลยครับ ต้นอีกดอกหนึ่งครับ สี่ดอกห้าดอกคุณละครับ ดอกนี้ไม่แน่ ตั้งขากล่องอะไรพี่น้อง สถานที่บ่อำนวย ครับอีกดอกนึง
อีดอกหนึ่งข่อยเคลียร์
โอ้ยสองดอกมันเปิด ว่าแต่ใบหญ้าเปิดเอาดอกนี้ลมพี่น้อง <laughs> ที่ดอกเห็น ดอกนี้บ่เห็นแต่เปิด
ที่ข่อยเคลียร์หลุมกลางงางก็สิ
สองดอกครับสองดอก อีกสองดอก
สามดอก
ยายอาจว่างกับตาเกือบทับสองดอกพี่น้อง
สามดอกตัวนี้
มองเพิ่นกำลังออกก็กำลังออกพี่น้อง เป็นงานไผงานมันมองบานกับบานครับ อีกดอกหนึง อยู่ข้างกระตาคือเก่าแล้วครับ ดอกงามๆเลยครับ ตรงนี้อีกสามดอกพี่น้อง อู้ดอกใหญ่ขาหลุดพี่น้อง มันหกมันหกครับมันหก สับดอกนึง โอ้ดอกมันแตกก่อน เดี๋ยวเกี่ยวสางออก หกกูเด้อพี่น้องหมองมันออก
ห้าดอก
หาดอกงามๆพี่น้อง หกดอกคุณ วันหนึ่งสามตัวนี้ก็สามครับ สามดอกงามๆครับ ดอกนี้หกดอกครับ ครับดอกนึงครับ อู้ดอกนี้เขาบ่ได้ ครับดอกนึงครับ ดอกนึงครับ สองดอกครับพี่น้อง เปิดเด้อพี่น้องยังเห็นบ่เปิดบ่เห็นได้นี่ มันน้ำปลาหยาครับ เห็ดยูคาขาวครับ ดอกงามๆ ดอกนึงครับเห็ดยูคาขาว ว่าเห็ดละโงกหินนะครับพี่น้อง ดอกใหญ่งามๆพี่น้อง
เอออุ้ยคุณเจียงคุณเจียง
ดอกใหญ่ดอก
เปิดเอาเนี่ย
ขากันใหญ่ดอกไง
เกียร์จ้อยบัดนี้เกียร์
มาปลาไม้พี่น้องใหญ่ปลาเก่านั่นแหละใหญ่
เปิดเปิด
ใหญ่ทำเลไม้พี่น้องขยับรถเข้ามาใน
เออจ้อยไหมจ้า
ใหญ่ซอยไม้ ได้มาออกอยู่หอกไถละ เบิ่นหมูเอิ้นพวกมาเกิดน้ำแน่นี่ออกน้ำแน่ ดอกงามอยู่พี่น้อง ออกอยู่ผู้เดียวโดดๆ พี่พี่น้องหมูเพิ่นมาออกอยู่พี่ อีกสองดอกพี่น้อง ว่าแต่สิออกอยู่ผู้เดียว มีหมูอยู่งามๆอยู่ครับ มีหาดอกพี่น้อง
หกเนาะ
ดอกงามอยู่ครับ มีสองดอกคู่กัน ดอกนึงอยู่ในในครับ
มากก็เห็นเลยนะ มากก็เห็นจะได้
งามอยู่ครับ
มาเมื่อย เมื่อยเมื่อย เออก็ตะเกียบเมื่อยต้องดม
เอาเกลียวทาเอามันกับหิน
มันบ่จะแต๋ว
บ่เลยจ้ามานี่ได้สี่ดอกน้อยเมื่อยยางแห้งเลยจ้า
มันแล้วพี่น้อง ถึงอยู่ดอกเรานี่สิบดอก ดอกงามๆอยู่ครับ นี่ครับดอกหนึ่ง สียังงามๆอยู่ งามๆครับนี่ เออ เออ งามอยู่ครับเป็นสิบดอกคนละมองนี้ครับ กำลังงามๆเลยครับ
อืมทำอยู่ ตัวคิดทำอยู่
มา ดอกนี้ดอกไงขาใหญ่อยู่ครับดอกไงขาหนาดีอยู่ครับ พอเป็นหมูสิคืออยู่
โอ้โมหนึ่งโมหนึ่ง
นี่หมูบ่ใหญ่
โอ้ ยหวี หวี นี่เอาคือคือคนละ
ดอกใหญ่ๆงามๆเลยพี่น้อง ดอกนึงงามๆพี่น้อง ตรงนี้ออกหมูใหญ่อยู่พี่น้อง
ออกหมูหลายดอกอยู่จาน
ดอกอยู่ใน ป่าหก
มันหกมันออกแต่ในป่าหกเนาะ
ดอกงามๆอยู่ครับ เปลี่ยนสีน้ำตาลแล้วนี่ สีน้ำตาลแล้วนี่
เอาให้เราเก็บเอาแกงให้อีกบอีเก็บพอบ่ได้แกง
เก็บพี่น้องเก็บ
เก็บเก็บจ้าพี่น้อง เก็บเอาเลย
อืม
นี่ดอกหนึงตะแพง
หกปั่นได้ทีเดียวก็ได้โอ้ดอกนี่
เฮ็ดจังไดพี่น้องหาหยังจังหยุ่มกันอยู่
หาเห็ดจ้า
หมานหมานบ่จ้า
เร็วเร็วเร็ว
หาเห็ดจ้า
พระทองคือพอดอกงามแต่ว่า
หายจ้า โอ้ยดูดไปบ่ทัน
มาดูในป่าพี่น้อง ดูดเข้าป่าหัวคนออกเป็นหมูหมองนี่
เข้าไปในใน
ปูนปูนกบ
หายเขาอ่ะ ฮะ หายเขา
ดอกงามๆสีงามๆพี่น้อง สีม่วง จะดอกบวบงามๆพี่น้อง ดอกม่วงม่วง ดอกหนาๆขาใหญ่ๆครับ งามอยู่ครับเห็ดดอนนี่ครับ ดอกหนาๆขาใหญ่ๆเลยพี่น้อง ดอกม่วงม่วง งามงามงามๆครับ ครับมื้อนี้ก็ พาพี่น้องรอกัน หมานทุกคนอยู่พี่น้อง ของญาติ
อาดอลี่
หมานในของแถม ไปแกงบางแง่พี่น้อง ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายรักนะ ทุกคนจุ๊บจุ๊บ
คลิปหน้าพบกันไหมพี่น้อง
คอยติดตามคลิปตาเพียงต่อไปเด้อจ้าเด้อ
สวัส
ให้กำลังใจตาเพียงแน่
สวัส สวัสดีครับ
จ้า มึงตาท้องน่ะเฮ็ด
อ่ะแล้วนะ
หมานกันทั่วหน้า
บ่เหลือให้เบิ่งแน่